าแฟไม่ได้ ให้ให้ข้าราชการใน
อืม
ใครเล่าจะบ้าเหรอ
กระทรวงท่องเที่ยวมาเข้าใจผู้ประกอบการโรงแรม
ไปกดแอม
มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
ไม่ได้กดอย่างเลย
มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้
เขาคงซิมาเรีย
เปลืองงบประมาณมากนะคะ
ใช่
เออ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือนี่คือปัญหาที่ผมพบ แล้วผมคุยกับทุกหน่วยงาน และผมผมตัดงบอีเวนต์ไปเยอะมากแล้วนะครับ
ครับ
ผมพูดจริงๆนะ ผมตัดงบอีเวนต์ไปเยอะมากแล้ว ผมหลายๆโครงการผมอยากตัดทิ้งทั้งก้อน แต่ถ้าผมตัดทิ้งทั้งก้อนปุ๊บหน่วยงานนั้นไม่มีงานทำ
ยุบไปเลย
ใช่ ยุบหน่วยงานนั้นจะไม่มีงานทำอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
ผมหว่านเมล็ดกับพวกเขาทั้งหมดว่า หน้าที่ของท่านควรที่จะยกตัวอย่างอย่างนี้เพราะอันอื่นมันไม่มีเลย กรม การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอยู่ในกระทรวง
อืม ซึ่งอยู่ในสาธารณ
สาธารณสุข
สาธารณสุข
ใช่ไหมทีเนี้ยตัวเขาอ่ะมีการจัดงานอีเวนท์ที่นำ นวดไทยจัดอะไรไปแต่ส่วนสัดส่วนของการจัดงานอีเวนต์อ่ะนิดเดียวประมาณ
ครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบเขาทั้งหมด
ฮะ
ส่วนที่เหลือคือเขาพัฒนาต้นน้ำมาตรฐานคนนวด
อืม
อ่า
เปิดฝึกฝึกสอน
การฝึกสอนให้ใบ cert อะไรใดๆอ่า
มาตรฐานสถานที่ใบเซอร์ วัดระดับ
อ่า
ทำข้อมูลด้านวิชาการเขาโฟกัสตรงนั้น
ใช่ ถูก
แล้วส่วนของงานเขาอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้คือ make sense ที่สุดที่คุณจะทำกับการนวดไทยโดย
ถูก
ครับ
กรมส่งกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนี่คือหน้าที่ของรัฐที่พึงกระทำคุณต้องส่งเสริมต้นน้ำและกลางน้ำเป็นหลักแล้วสุดท้ายปลายทางนั้นการจัดอีเวนต์การออกตลาดผู้ประกอบการเอกชนประชาชนเราทำได้เก่งกว่าและถูกกว่าประหยัดกว่าด้วยซ้ำนะครับอันนี้
ครับผม ครับ
แก้อย่างไร หน้าที่ที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐพึงกระทำคืออะไรควรที่ต้องไปดูที่ภารกิจเขาเป็นหลักนะครับตัวบุคลากรที่ทำ
อืม
อ่านี่ไง
อืม
คือคุณมีข้าราชการประจำคุณมีหัวหน้าหัวหน้ากองหัวหน้าฝ่ายผอ.แต่สุดท้ายแล้วโครงการทั้งหมดนี้คุณต้องไปจ้างที่ปรึกษามาเขียนโครงการแล้วทำให้คุณอีกทีเท่ากับคุณจ้างคนสองคน
โอ้ อ่า
ในงานเดียว
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ตรงนี้ในการคัดเลือกคัดสรรน่ะอันเนี้ยแต่ไม่รู้ต้องแก้ตรงไหน อันเนี้ยที่จะไปคุยกับกพรใช่เรื่องนี้กพรคือพัฒนาระบบราชการเป้าหมายคือทำให้มันเล็กลงและถูกลงอันนี้ต้องไปคุยกับเขาว่า บุคลากรเราเนี่ย มันไม่ตรงยอมรับเรายอมรับก็อย่างตรงไปตรงมานะครับเวลาเราสอบ เราเห็นใจนะคนอยากเป็นข้าราชการเวลาคุณไปสอบกพ
อืม
คุณสอบให้ได้ก่อนถูกจับไปอยู่อันไหนคุณก็ต้องทำไปก่อนจริงๆความถนัดของคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องนั้นก็ได้แล้ว
อ่า
มันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องแก้เนาะ ก็ตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ จะว่าผิดมันก็ไม่ผิดเขาเพราะมันคือการส่งเสริม เค พี ไอ วัดผลได้มีจำนวนร้านมาออกเท่านี้ เนาะมีผู้เข้าร่วมงานเท่านี้มีคนกดไลค์ใน Facebook แอบอันนี้เราจำได้ใช่ไหมงานงานการของกรมการจัดหางานที่จัดงานที่ Impact Arena
เฮ้
คนเข้า walk in เข้างานอ่ะมีเท่านี้ แต่ตัวชี้วัดในเอกสารเขาอ่ะคือยอด reach ใน Facebook ว่าโพสต์เขาอ่ะมีคนรับรู้เท่านี้ถือว่างานเขาผ่าน
อืม
แต่ เค พี ไอ เขาไม่ได้วัดว่ามีคนได้งานกี่คน
ครับ
แค่นั้นเองเนาะอันเนี้ยก็ต้องไปไปดูที่ตัว เค พี ไอ ซึ่งเราดูทุกอันอยู่แล้วเราดูทุกอันอยู่แล้วนะครับแต่บางทีไม่ต้องรอไปถึง เค พี ไอ ผมชิงตัดก่อนถ้าตัดได้ก่อน นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ที่อยากที่อยากจะบอกก็เห็นเห็นตรงกันว่าเราจัดงานเยอะเกินไปนะครับหรือแม้แต่งานของ โอ ท็อป เองก็มีคนใน โอ ท็อป เองนั่นแหละที่บอกผมว่า คุณคุณแบ่งเลเวลของผู้ประกอบการ โอ ท็อป คุณเอาเลเวลสูงทั้งหมดจัดงานเดียวกัน คนหลั่งไหลกันมาซื้อแล้วคุณก็เลเวลระดับกลางเข้างานเดียวกันคนไม่ค่อยสนใจต่างประเทศไม่ค่อยมาก็คือคุณแม่งตัวเล็กไงแล้วคุณก็จัดงานอีกเลเวลนึงรวมตัวเล็กทั้งหมดเลยไม่มีใครมา ใครจะมาอยากดูถ้าคุณจัดเป็นงานเดียวแล้วคุณเอาคละกัน ผู้เข้ามาผู้มาร่วมงานเขาจะได้โอกาสเห็นทุกอย่างแต่คุณดันจัดแบบ ดูเหมือนเป็นเลเวลข้าราชการแบบจัดแบบระดับนี้อยู่อย่างนี้นี้เนาะอันนี้นะครับ ถามมาเต็ม
พี่พลอยพี่พลอย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมขอเสริมต่อจากก๊อฟนิดนึงค่ะก็คือเอาจริงๆแล้วจากที่เราดูโครงการต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นโครงการของภาครัฐส่วนใหญ่อาจจะเป็นการตัวชี้วัดส่วนใหญ่จะเป็นเชิงปริมาณเนาะไม่ใช่เชิงคุณภาพคุณภาพก็คืออย่างเช่นมีคนมีงานทำกี่คนได้งานแล้วได้เงินเท่าไหร่ได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนาะแต่ว่าในในส่วนงานที่พี่พูดขึ้นมาค่ะเหมือนมันไม่มีกำหนดการที่จะบอกอยู่ในอยู่ในสื่อที่เขาประชาสัมพันธ์ว่าแบบครม.จะสัญจรไปที่นี้เลยเนาะก็จริงๆแล้วในบทบาทของกลไกสภาหรือบทบาทของสสอ่ะสามารถนำเรื่องนี้ไปตีแผ่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ดีกว่าค่ะ
อ่ะได้ครับ ถามพี่พลอยต่อเลยครับเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยข่าวใหญ่มากเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึกรัฐสภากันครับ ผมถามพี่พลอยเลยเนี่ยนะสสเชียงใหม่ครับ ความแล้วอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคงด้วยนะไม่ผิดนะ
กระจาย
ได้ร่าง
ได้
อำนาจกระจายอำนาจ
กฎ อ๋อโอเคขอโทษครับผมแต่ว่าไม่ทราบว่าได้คุยกับฝ่ายความมั่นคง ร่างกฎมา ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกฉบับใหม่หรือยังครับที่จะให้สภาผู้แทนว่าที่จะให้รัฐสภาพิจารณาร่วมครับการงับกฎอัยการศึกได้
จริงๆเราเคยเสนอกฎหมายเข้าไปแล้วใช่ไหมคะอ่าใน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 สมัยที่แล้วแต่ว่าโดนคว่ำไปจริงๆมันก็มีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วล่ะ
ฮะ
มันมีมันมี
มีเรื่องความ
อืม
สองระดับ
อ่า
นะตอบคำถามนี้แต่เมื่อกี้อีกสองคำถามนะเอาสองคำถามก่อนไหมเราจะตอบทีเดียวนะครับ
อ่าเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าให้ตอบเลยก่อน
ผมขออนุญาตเสริมเสริมนิดนึงได้ไหมจากน้องเขา
พี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวต้องถนัดเสริมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้วก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดเดียว
เอาเอาเรื่องตอนนี้เรื่องอะไรก็
เออ ผม ผม ว่าอยากอยาก
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเรื่อง
ให้น้องก่อน
เอาเรื่องเรื่องเรื่องอีเวนต์
เรื่องกลไกเนาะ
การจัดอีเวนต์ก่อน
ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมาตอบ
เอออีเวนต์
ได้ครับได้ได้
ทีนี้ทีนี้ผมคิดว่าที่น้องเขาถามก็คือว่าอยากจะทราบว่ามันจะมีกลไกของ ที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างน้องเขาประกอบการแต่โอเคอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องในครมสัญจรผมคิดว่าอย่างที่พลอยพูดแล้วว่าก็คือบทบาทของของสสเราเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันก็คือเรื่องของกรรมาธิการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกรรมาธิการอันหนึ่งที่สามารถที่จะดูแลดูในเรื่องของการใช้งบประมาณประจำปีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าอันนี้อันนี้บอกน้องนะว่าเรามีกลไกที่ที่เป็นตัวแทนของเราซึ่งอยู่ใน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 กรรมาธิการเนาะก็อาจจะต้องคุยกันหลังไมค์หมายถึงว่า
ตามงบ
ส่งเรื่องนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่คิดถึงประเด็นนี้
ครับ
แชร์เลยเรื่อง เคพี
ขึ้นมาได้เนาะ
ไอ ได้ไหม
ผมอยากอยากเสริมอันนี้ออกไหม
ไม่เป็นไรก็อาจจะห้องห้องอาจจะได้ยินอยู่ไม่ต้องใช้ไมค์
ตะโกน ผมอยาก อยากเสริมนี้ครับใน อันนี้จะเป็นแนวคิดจากพี่เทงเนาะเรื่องกระบวนการจัดทำงบประมาณนะครับคือทุกวันนี้ งบประมาณที่มาถึงเรากว่าเราจะได้ตรวจสอบกว่าจะได้เห็นนะคืองบประมาณที่ ที่ใส่ตะกร้าเป็นแพ็กเกจมาให้เราแล้ว เราทำหน้าที่ได้แค่หยิบของในตะกร้าออก เราไม่สามารถที่จะไปนำเสนอตั้งแต่ต้นได้เลยว่าคุณควรหยิบอะไรเข้าในตะกร้า ซึ่งมันก็ต้องไปแก้ในส่วนของวิธีการงบประมาณด้วยเนาะวิธีการงบประมาณด้วยที่ อันนี้ก็ยังไม่ออกเนี่ยพรบเนี่ย พี่เทงทำอยู่
ทำอยู่ใกล้ๆแล้วใกล้
ยัง
ใช่พี่เทงทำอยู่ในการแก้วิธีการงบประมาณก็คือให้ไอให้ผู้แทนราษฎรเราเนี่ยมีส่วนกับการจัดทำงบประมาณของแต่ละปีตั้งแต่ต้นคือให้ความเห็นก่อนเลยว่าคุณควรหยิบอะไรใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคาะกันไม่ใช่ว่า เขาหยิบมาให้เราแล้วให้เรา นะครับ ให้เราหยิบเองไม่ได้เดี๋ยวเขาเราแบบโกงเนาะคือเราให้ความเห็นได้ว่า โปรเจกต์นี้ อุตสาหกรรมด้านนี้ sector นี้ นี่ของประเทศด้านสิ่งแวดล้อมด้านอะไรคุณควรหยิบโครงการอะไรเข้าไป แล้วคุณก็ค่อยไปอันนี้มาไม่ใช่ว่านั่นแหละครับเลือกกันมาก่อนเลือกเลือกมาให้เรามีแต่จัดอีเวนต์น่ะแล้วให้เราหยิบอะไรออกก็หยิบงานอีเวนต์ออกเนี่ยถูกไหมในใจเราอยากจะให้ใส่ให้ใส่พัฒนาผู้ประกอบการ ได้แค่บอกทีหลังปีหน้าเขาก็ไม่ใส่อยู่ดีเพราะเราจะได้เห็นแค่แพ็กเกจสำเร็จอันนี้ต้องไปแก้กระบวนการจัดทำงบประมาณ
อ่ะพี่ดาเสริมนิดนึง
ขอขอคอมเมนต์ในมุมของคนเคย defend งบ
ผู้ขอผู้ของงบ
ผู้ของงบนะครับ แล้วเคยจัดอีเวนต์มามาเยอะละ เอ่อผมผมมองสองมุมนะเอ่อมุมที่มันไม่ควรจะมีการของงบประมาณเยอะขึ้นแล้ว แล้วควรจะจำกัดก็คือการเอาเอ่อประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย ไปออกบูธเพื่อที่จะตอบ เค พี ไอ ดั้งเดิมที่ก๊อฟพูดไปแล้วเยอะนะ มันก็คือไม่แน่เลยว่าคุณจะขายของได้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ใช่งานขายของครับ มันเป็นงาน เค พี ไอ จัดอีเวนต์ขึ้นมา มีคนมาเปิดงานเสร็จแล้วเนี่ย คนหายไปครึ่งหนึ่งอะ แล้วใหญ่ก็นั่งนั่งต่อบางทีสามวันห้าวัน